สวัสดีครับที่ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์นะครับผมวันนี้ผมมี Yamaha R3 นะครับเป็นคศ2017 สีขาวแปะสติ๊กเกอร์ลายสีน้ำเงินนะครับเป็นลายสนามนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องดูรอบคันก่อนนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนยางหน้าหลังเป็นยางมือหนึ่งมานะครับ มีกระจกไปแฮนด์อันนี้กระจกไปแฮนด์ไม่มีนะครับขอโทษนะครับอันนี้จะเป็นหูปิดกระจกแต่งนะครับเป็นสีแดงนะครับคันนี้สภาพโดยรวมประมาณ 90-95% นะครับท่อเป็นท่อเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์วิ่งมาแล้วเท่าไหร่นะครับ โอเคพอดูเลขไมล์เสร็จแล้วครับไมล์วิ่งมา 28,000 นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่าคันนี้อัตราเร่งเสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับ โอเครถสภาพติดง่ายนะครับเสียงท่อนี่นิ่มๆนะครับเสียงเครื่องไม่มีก๊อกมีแก๊กนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเร่งเครื่องกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับเครื่องนะครับเป็นรถสภาพเครื่องดีนะครับถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อหาที่ผมโดยตรงฟิล์มมอเตอร์ไบค์แอนด์คาร์หรือโทรมาที่ 0639161939 ได้เลยนะครับหรือสามารถติดต่อผ่านเซลล์ทางร้านได้เลยนะครับราคาทุกคนเท่ากันหมดนะครับคันนี้ผมขอสงวนราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 3,348 เดือนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมผมนะครับสวัสดีครับ